ดีกรีส่วนยกกำลัง1ฉะนั้นเอา x กำลัง1หารทั้งเศษและส่วนเมื่อ x เข้าใกล้บวก infinity นะ เอาละเอา x กำลัง1หาร4ก็ได้4ส่วน x x กำลัง3ลบ3 x กำลัง5หารแล้วนะทอนแล้วนะได้ลบ3 x กำลัง4ข้างล่าง x ส่วน x ทอนกันได้รับ1บวก1หารด้วย x นะครับ ส่วนข้างล่าง ดูอันนี้ลัดไป1บรรทัด ตรงนี้นะ limit ตัวบนเท่ากับ0ลบกับ3เมื่อ x เข้าใกล้บวก infinity x กำลัง4ก็เข้าใกล้บวก infinity ข้างล่าง1บวก0ก็คือ ลบ3คูณกับบวก infinity เท่ากับลบ infinity ส่วน1นะครับก็เท่ากับลบ infinity ใครติดใจครับ ผ่านนะ ต่อไปดู ตัวอย่างที่4 limit รากที่3ของ เศษ 2x ลบ11ส่วน 6x ลบบวก4เมื่อ x เข้าใกล้บวก infinity เอาละมาดูครับครูอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่ง อธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่ง เห็นนะ 2x ครูเขียนแบบไม่ใส่รากที่3นะ 2x ลบ11ส่วน 6x บวก4เอา2ตัวร่วม <laughs> โทษพูดผิดเอา x ตัวร่วมพวกเราเอ๊ะ x ตัวร่วมมีเหรอนี่เอาออกแล้วเหลือ2ลบ11ส่วน x เห็นไหม ถ้านักศึกษาคูณเข้าไปจะได้คูณตัวหน้าได้ 2x คูณตัวหลังทอนกันได้ลบ11เช่นเดียวกันข้างล่าง เอา x ออกมา เหลือ6บวก4ส่วน x นะนักศึกษาคูณเข้าไปก็ได้บวก 6x คูณบวกตรงนี้ทอนกันเหลือบวก4นะครับ x คูณเข้าไปจากนั้นทอนกันได้ฉะนั้นจะเหลือเศษ2ลบ11ส่วน x และส่วน6บวก4ส่วน x ผ่านนะฉะนั้นตัวอย่างที่ 4 ข้างใน square root ตัวเศษก็จะมี2ลบ11ส่วน x ส่วนก็จะมี6บวก4ส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้บวก infinity ตรงนี้จะเท่ากับ0ตรงนี้เท่ากับ0ก็ได้เศษ2ส่วน6รากที่3ของเศษ2ส่วน6ทอนกัน2ส่วน6ทอน ตอบรากที่3ของเศษ1ส่วน3ผ่านไหม ง่ายๆนะครับ อ้าวข้อสุดตัว สุดท้าย ข้อสุดท้ายข้อ5ข้อสุดท้ายก่อนจะทำต้อง ให้ ความรู้พวกเราตรงจุดนี้ก่อน นิดหนึ่ง นะครับ ถามนะดูนะ square root x กำลังสองนี่หลายหลายคนพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บก็มักจะเข้าใจว่าเท่ากับ x ผิดนะครับผิด นะ คืออาจจะเท่าหรืออาจจะไม่เท่า in general เขาจะใช้คำว่าไม่เท่า ตัวไม่เท่าก็อย่างเช่น-5ทั้งหมดยกกำลังสอง square root -5ทั้งหมดยกกำลังสองก็คือ square root ยกกำลังสองได้25ออกมาเท่ากับ5นะมัน x ในนี้ก็คือ-5ถ้านักศึกษาบอกว่าเท่ากับ x ก็ ออกมาเป็น-5ไม่ใช่เห็นไหมครับไม่เท่าฉะนั้นรู้ไหมว่ามันเท่ากับอะไรถ้าเขียนทั่วๆไป square root x ยกกำลังสองเดี๋ยวครูเขียนแผ่นใหม่ ให้มัน square root x ยกกำลังสองออกมาต้องใส่เป็น absolute x เห็นไหม ความหมายเดียวกันเลย ฉะนั้น square root x ยกกำลังสอง เท่ากับ x ถ้า x ถ้ามากกว่า0เท่ากับ0หรือเราใส่เป็นกรณีเดียวกันเลยเท่ากับ x เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ0และเท่ากับลบ x เมื่อ x น้อยกว่า0นะครับ จะเขียนออกมาเป็น absolute ก่อนก็ได้หรือจะออกมาอย่างนี้เลยก็ได้ เอาละนะคราวนี้มาดูข้อสุดท้ายนี้ข้อสุดท้ายนี้ต้องใช้ความรู้ตรงจุดนี้เข้ามาช่วย ผ่านนะดูข้อสุดท้ายเมื่อกี้จำได้ไหมครับดึงตัวร่วมออก x กำลังสองบวก3ดึงตัวร่วมออกมาก็เป็น x กำลังสองคูณกับ1ตรงนี้บวก3ต้องส่วน x กำลังสองถ้านักศึกษาทอคูณเข้าไปจะได้เท่าเดิมคือได้ x กำลังสองบวก3เช่นเดียวกันเหมือนข้อ4เมื่อกี้ เอา x ออกมานะก็จะเหลือตัวพจน์หน้าก็คือ2พจน์หลังจะเป็นลบ6ส่วน x ถ้านักศึกษาคูณเข้าไป x คูณ2ก็ได้ 2x x คูณตรงนี้ทอนกันไปก็ได้ลบ6นะ ข้างล่างนี้ไม่ติด square root นะแต่ข้างในข้างบนนี้ติด square root ฉะนั้นออกจาก square root ต้องใส่ absolute x เห็นไหมครับ ใน square root ยังเหมือนเดิม ข้างล่างยังเหมือนเดิม limit เมื่อ x เข้าใกล้บวกโทษเมื่อ x เข้าใกล้ลบ infinity คราวนี้มาดูว่าในเมื่อ x เข้าใกล้ลบ infinity แสดงว่า x เป็นจำนวนลบ นะครับ x เข้าใกล้ลบ infinity นั่นก็คือ x เป็นจำนวนลบ เมื่อ x เป็นจำนวนลบ absolute ต้องออกจาก absolute ต้องใส่เครื่องหมายลบ ฉะนั้นออกจาก absolute ต้องใส่เครื่องหมายลบ นะเป็นลบ จริงๆแล้วควรเขียนว่า วงเล็บลบลบต้องควรอยู่ข้างในนี้นะครูเอาใหม่ แต่ก็ไม่เสียความเป็นทั่วไปนะเมื่อกี้แต่ถ้าใส่อย่างนี้มันดูสวยกว่าลบ x อย่างนี้นะครับไอ้ตรงนี้จะไม่มีเครื่องหมายตรงนี้อีกคือพูดง่ายๆเครื่องหมายลบควรอยู่ในวงเล็บ นะแต่นั่นเป็นเกิดจากการพิมพ์ผิด แล้วก็ส่วน x ข้างล่าง นะครับ ยังเหมือนเดิมใน square root และส่วนตัวนี้มันทอนกันได้นะลบ x ส่วน x ทอนกันเท่ากับลบ1นะลบ1ข้างบนตรงนี้ x 3ส่วน x ยกกำลัง2 limit เมื่อ x เข้าใกล้ลบ infinity ก็เท่ากับ0ก็ได้ square root 1ข้างล่างลบ6ส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้ลบ infinity ตรงนี้ก็เท่ากับ0ฉะนั้น limit เท่ากับลบกับ1ส่วนตรงนี้0ก็ได้2เห็นไหมครับ ง่ายๆ ตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า continuity ความต่อเนื่อง นั่นก็คือเขากำลัง